สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดพิมพ์กลางนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลางปั๊มซ้ำนะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับผม มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับ สร้างนะครับ 3,500 องค์เท่านั้นนะครับผมถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ 3,500 องค์นี้ กำลังดีเลยนะครับไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับเพราะว่า ถ้าพระสร้างน้อยจนเกินไปเนี่ยราคานะครับจะไม่ค่อยขึ้นนะครับเพราะว่า ไม่มีหมุนเวียน ในตลาดนั่นเองนะครับผม สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานี 28 ธันวาคม ปี 39 พระรุ่นนี้ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับ เจตนาในการสร้างนะครับ นำเงินนะครับไป สร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ นำเงินไปสร้างโรงพยาบาลโคกโพ เจตนาในการสร้างดีจริงนะครับซื้ออุปกรณ์ ทางการแพทย์นะครับช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ พิธีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้3 วัน 3 คืนนะครับ โดยมีท่านอาจารย์นองนะครับวัดไทรขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับผม เกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยเป็น เตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับ เป็นหล่อรุ่น2นะครับรุ่นแรกจะเป็นปีพ.ศ. 2505นะครับ รุ่นปี39รุ่นสร้างโรงพยาบาลอันนี้ก็จะเป็น รุ่น2นะครับผม ก็จะมี4พิมพ์เหมือนกันเลยนะครับคือมีเตารีดพิมพ์เล็กนะครับหัวแหลมนะครับ เตารีดพิมพ์เล็กหัวแหลม แบบนี้นะครับ เตารีดพิมพ์กลางหัวมนนะครับแล้วก็เตารีดพิมพ์ใหญ่ นะครับ แล้วก็กิ่งเฉลิมพล ก็คือมี4พิมพ์นะครับผม เตารีดพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่กิ่งเฉลิมพลนะครับเนื้อที่สร้างนะครับมีด้วยกันทั้งหมด5เนื้อคือเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์ เนื้อเงินเนื้อนาคแล้วก็เนื้อทองคำนะครับ ส่วนเนื้อทองทิพย์ แบบที่ผมลงนี้นะครับ ก็ สร้าง 3,500 องค์นะครับองค์นี้ก็เป็นผมเช่าขึ้นมาจากปัตตานีนะครับก็คัดพระสภาพแบบแชมป์ๆมาเลยนะครับผมเดี๋ยว เอาออกจากกล่องให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับ พระสวยมากนะครับองค์นี้ องค์ที่ลงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเนื้อทองทิพย์ มีคนปิดไปแล้วนะครับองค์นี้เป็นองค์ใหม่นะครับผม เนื้อทองทิพย์ ผิวสวยจัดๆเลยนะครับ ผิวสวยฝ่าองค์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอีกนะครับ องค์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี้ปิดลงไปที่สงขลานะครับ โค้ดสวยพระสวยมากๆนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยนะครับในสมัยก่อนนะครับเขาจะเรียกว่าเนื้อสตางค์เก่านะครับ เพราะว่า ได้ทำการผสมเนื้อสตางค์เก่า เข้าไปเยอะมากนะครับ องค์ไหนที่แก่เนื้อสตางค์เก่าแบบนี้นะครับจะมีสีส้มแดงๆขึ้นมานะครับ จะมีสีส้มแดงๆขึ้นที่องค์พระ เนี่ยคือแก่สตางค์นะครับ จะทำให้ผิวสวยนะครับเหลืองอมส้ม เหลืองอมส้มนะครับ องค์นี้แก่สตางค์เก่าด้วยนะครับเป็นพระที่ โซนที่หายากนะครับสวยๆแบบนี้100องค์จะเจอสักองค์นะครับอันนี้ผมคัดมาแบบจริงๆเลยนะครับ เป็นพิมพ์กลางท่านใดแบบหาพิมพ์กลางสะสมสวยๆ องค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าสนใจนะครับถ้าจะเก็บหาเข้าคอลเลกชันสวยๆนะครับ พิมพ์พระถอดจากพิมพ์กลางปั๊มซ้ำปี05นะครับ เนี่ยส่องไปเราจะเห็นส้มๆดูว่าผิวเดิมนะครับมีจุดขาวเห็นไหมครับผิวเดิม พระองค์นี้ตัวจริงจะอลามนะครับ แต่ว่าผมส่องเนี่ยมันก็เป็นที่มุมไฟนะครับ ผมจะให้ดูที่ส่องเนี่ยจะให้ดูแกมส้มๆ ที่ว่าพระองค์นี้แก่เนื้อสตางค์เก่านะครับ แต่ดูแบบนี้ก็น่าจะเห็นนะครับ ว่าพระสวยผิวสวย เพราะว่าถ้าพระสะท้อนทีไรเนี่ยกล้องเนี่ย มันจะปิดรูรับแสงนะครับ ทำให้พระดูแบบเข้มขึ้นมืดขึ้นเนี่ยพระองค์จริงเนี่ยผิวแบบนี้เลยนะครับ พระผิวสวยมาก สวยไปยันด้านหลังนะครับ ผิวสวยมากนะครับเดี๋ยวผมส่อง โค้ดให้ดูนะครับ ก็ มันสะท้อนนะครับก็เอาเท่าที่ผมทำได้แล้วกันนะครับแต่รับรองว่าองค์นี้ไม่เพื่อนๆพี่ๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเรื่องความสวย28 ธันวา ปี 39เนี่ยแกมส้มก็ยังเยอะนะครับ วัดช้างให้ หลวงพ่อทวด แล้วก็โค้ด เถาะมหาพรหมนะครับ สวยปี๊ดเลยนะครับสวยฝ่า นะครับ องค์เมื่อองค์อาทิตย์ที่แล้วอีกนะครับ องค์นี้ผิวสวยจริงนะครับ ก็นะครับสำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใด สนใจนะครับ ผมเปิดราคาไปที่ 13,500 บาทนะครับ สนใจโทรนะครับ 098-8541366 เช่นนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่อง อีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไป รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้ รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบลงนะครับเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ